สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ คนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องคำสารภาพของคนที่ติดหนี้แล้วก็ติดพนันนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราเลยนะครับ คืออยู่กับตัวเรานี่แหละ บางคนก็อยู่ 100% เลย ยังไม่บอกความจริงกับครอบครัว ยังแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอยู่ มีหนี้แล้วก็ยังเล่นเล่นเลิกเลิกพนันอยู่นะครับ และวันนี้น้องดาก็ได้ไลน์มาหาผมนะครับ ในช่วงประมาณ 8 โมง 40 กว่านาที บอกว่าพี่ออฟ ตั้งแต่หนูบอกความจริงกับแฟนเนี่ย รอบนี้ไม่เหมือนเดิมเลย หนูใช้ชีวิตลำบากมาก เอาง่ายๆ ว่าทั้งแฟนทั้งครอบครัว ไม่มีใครคุยดีด้วยเลย และในแต่ละคืนก็จะนอนหลับยากมาก คือคิดเสียใจ คิดเสียดายเวลา จากตัวเองกับครอบครัวนะ เป็นคนที่เข้าใจกัน แล้วก็มีปัญหาอะไรก็คุยกัน แต่พอตัวเองมาติดพนันรอบนี้ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครให้กำลังใจ เพราะว่ามันก็หลายรอบเนาะ เขาบอกให้เลิกแต่ก็ไม่เลิกขาดสักที อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของน้องดาไปพร้อมๆ กันนะครับ สวัสดีค่ะพี่ออฟ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ หนูขอเล่าเรื่องของหนูเองนะคะ ไม่ใช่ในฐานะคนเก่ง ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จ แต่ในฐานะของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่พาชีวิตตัวเองพังเพราะการพนัน หนูชื่อดานะคะ เป็นนามสมมุติ ตอนนี้หนูเพิ่งเลิกพนันได้ประมาณ 2 อาทิตย์ หรือประมาณ 14 วันเองค่ะ ถ้าถามว่ามันนานไหม สำหรับบางคนอาจจะไม่นาน แต่สำหรับหนูมันคือช่วงเวลาที่หนักมากค่ะ หนักทั้งใจ หนักทั้งความรู้สึก หนักทั้งความอาย และหนักทั้งเรื่องหนี้สิน ก่อนที่หนูจะหยุดเล่น วันศุกร์ที่ 9 มกราคม 2569 ที่ผ่านมา หนูเล่นสล็อตและเสียเงินไป 17,000 ภายในวันเดียว เงินก้อนนั้นไม่ใช่เงินเหลือ ไม่ใช่เงินเย็น แต่เป็นเงินที่ควรเอาไปใช้หนี้ เอาไปใช้จ่ายในชีวิต หรืออย่างน้อยให้มันอยู่ในบัญชีเพื่อความอุ่นใจ แต่หนูกลับเอามันไปกดสล็อตทีละรอบ หมุนละครั้ง ด้วยความหวังว่าเดี๋ยวมันต้องได้คืน เอากำไรนิดๆหน่อยๆก็พออะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน แต่สุดท้ายมันไม่ได้คืนอะไรเลย นอกจากความรู้สึกพังๆกับหัวใจที่แทบรับไม่ไหว วันนั้นหนูร้องไห้คนเดียว นั่งมองหน้าจอ มือสั่น ใจสั่น แล้วก็ถามตัวเองว่าทำไมกูถึงมาถึงจุดนี้ได้ หนูเครียดมาก เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องหนี้ เครียดเรื่องครอบครัว และเครียดเรื่องอนาคต หนี้ของหนูในตอนนั้นมันไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ ทุกคนดูให้ดี และก็ฟังให้ดีนะครับ ตามที่น้องดาได้แจงมาให้ผมได้ฟังครับ หนี้แชร์ 9,500 บัตรเครดิต 1 ใบ 60,000 ยืมเพื่อนสนิท 7,000 ยืมพี่สาวคนสนิท 20,000 หนี้นอกระบบ 3 เจ้ารวมประมาณ 45,000 เป็นหนี้แม่ 15,000 เป็นหนี้น้องชาย 5,000 และก็หนี้ทรูอีกประมาณ 18,000 พอหนูนั่งรวมยอดจริงๆ มันไม่ใช่แค่หลักหมื่น แต่มันคือหลักแสน และมันคือความกดดันทุกวัน หนี้ของน้องผู้หญิงคนนี้ มากหรือน้อยกว่าเราครับ ดูให้ดีนะครับทุกคน ต่อเลยนะครับ วันที่ 10 หนูตัดสินใจสารภาพกับครอบครัว หนูบอกความจริงว่าหนูติดพนัน หนูไปต่อไม่ไหวแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ การยอมรับว่าตัวเองพัง มันเจ็บมาก มันอาย มันรู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลวในชีวิต หลังจากวันนั้น แฟนของหนูก็ด่าหนูทุกวัน เขาพูดแรง เขาว่าแรง บางครั้งเขาไล่ให้หนูออกจากบ้านไป เขาบอกว่าเขาเคยเตือน เคยให้โอกาส แต่หนูก็ยังกลับไปเล่น หนูเข้าใจเขานะคะ หนูรู้ว่าหนูผิด แต่พอโดนพูดแรงทุกวัน มันก็เจ็บ มันก็ท้อ มันก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย แล้วหลังจากนั้น ครอบครัวก็รู้เรื่อง โอ้โห ตามมาติดๆ เลยนะครับ โดนด่า โดนตำหนิ โดนถามว่ายืมเงินมาเล่นทำไม ทำไมไม่คิดถึงคนในบ้านบ้าง หนูเสียใจมาก มันไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่มันคือเสียความเชื่อใจ เสียศักดิ์ศรี เสียภาพลักษณ์ และเสียความรู้สึกดีๆ ของคนรอบตัวไปหมดเลยค่ะ แล้วเจ้าหนี้ก็เริ่มทวงตามมาติดๆ เลยนะครับ เพราะมีหนี้บางก้อนที่ไม่ได้จ่ายเขามา 1 เดือน บางคนทักมา บางคนโทรมา บางคนพูดแรง บางคนกดดัน พอถึงรอบแชร์ หนูก็ไม่มีเงินจ่ายเขาอีก มันเครียดมาก เครียดจนบางคืนนอนไม่หลับ คิดวนอยู่ว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินจากไหนไปให้เขา ทุกวันนี้แม้หนูจะเลิกเล่นได้ 2 อาทิตย์ แต่ชีวิตก็ยังไม่เบา มันยังหนัก มันยังตึง มันยังรู้สึกเหมือนกำลังแบกภูเขาอยู่ ไปทำงานก็ไม่มีความสุข ยิ้มก็ฝืน ทำงานก็ไม่มีสมาธิ หัวมันคิดแต่เรื่องเงิน เรื่องหนี้ เรื่องคำพูดที่คนอื่นด่า และเรื่องอดีตที่ตัวเองพลาด บางวันหนูก็ถามตัวเองว่า เลิกแล้วทำไมชีวิตยังหนักขนาดนี้ แต่พอมาคิดจริงๆ หนูก็รู้ว่าการพนันมันไม่ได้พังแค่วันเดียว มันพังมาแบบสะสม ทีละนิด ทีละเดือน ทีละปี และผลของมันต้องใช้เวลาแก้ไข หนูไม่ได้ภูมิใจเลยกับสิ่งที่หนูเคยทำ หนูไม่ได้อยากอวด หนูไม่ได้อยากให้ใครเห็นว่าหนูเคยเสียเงินเท่าไหร่ หนูแค่อยากเล่า เพื่อให้คนที่กำลังติดพนันได้เห็นว่ามันไม่ได้สนุกอย่างที่คิด และมันไม่ได้จบแค่เสียเงิน แต่มันจบด้วยหนี้ น้ำตา ความอาย ความกดดัน และความรู้สึกผิดที่ติดอยู่ในใจทุกวันค่ะ วันนี้หนูยังไม่เก่ง ยังไม่ได้รวย ยังไม่ได้ปลดหนี้ และยังไม่ได้บอกว่าชีวิตหนูดีขึ้นแล้ว แต่หนูพูดได้อย่างเดียวว่าวันนี้หนูไม่ได้เล่นพนันอีกแล้วค่ะ และหนูจะพยายามจะรับผิดชอบกับทุกอย่างที่หนูทำพังลงไป ถ้ามีใครกำลังฟังอยู่ และกำลังเล่นพนันอยู่ หนูอยากให้ทุกคนคิดดีๆ เพราะวันที่ทุกคนพัง มันไม่ได้เจ็บแค่ทุกคนนะคะ แต่มันเจ็บทั้งคนในครอบครัว และมันหนักมากกว่าที่คุณ หรือกว่าที่พวกเราทุกคนคิดจริงๆ ค่ะ จบลงแล้วครับ สำหรับการสารภาพว่าตัวเองเป็นหนี้จากการพนันของน้องดานะครับ ให้กับครอบครัวได้รู้ และทุกคนก็ดูนะครับ ว่าชีวิตหลังหนี้สินนะ หรือการใช้ชีวิตมันเป็นอย่างไร ย้ำนะครับทุกคน ว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่โชคดีสำหรับทุกๆ คนนะ บางคนเนี่ยบอกครอบครัวไปแล้ว ครอบครัวก็ให้กำลังใจ แล้วเขาก็ไม่ว่าอะไร ช่วยใช้หนี้ให้ด้วยซ้ำ แต่สำหรับน้องดาเนี่ย แก้ไขเองนะครับ แล้วก็ต้องทนฝ่าวงล้อม เรื่องการนินทาครอบครัวแล้วก็แฟน และหลายคนนะครับ ก็เคยพลาดมาแล้วคือแฟนทิ้งนะครับ แฟนไม่เอาเลย ครอบครัวก็ไล่ออกจากบ้าน สามอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้ มันเกิดแน่ครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะโชคดีกว่าใครเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณไม่เลือกข้อใดข้อหนึ่ง ยังเก็บไว้อยู่ คุณอาจจะเลิกพนันยากขึ้นกว่าเดิม หรือไม่ก็หมดอยู่ในแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วทำตามที่ผมบอก ค่อยหาเวลา ค่อยหาโอกาสมาเหมาะ บอกเขาทีละนิด ทีละนิด แล้วมาหาวิธีจัดการด้วยตัวเองอย่างเคร่งครัดนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ เห็นไหมครับ เรื่องของน้องดา พวกเราฟังแล้วคงได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่จะผ่านครอบครัว หรือผ่านไปได้ใน 24 ชั่วโมง ถ้าเราจะเลิกพนัน ไฮไลท์จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ ผมเองก็เคยเป็นนะครับ ไม่งั้นน่ะ ผมไม่มาทำคลิป YouTube พาคนเลิกพนันอย่างแน่นอน โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนอีกครั้งนะครับ สู้ต่อไป เลิกวันต่อวัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ ผมเอาใจช่วยนะครับ สู้ๆ ครับ สวัสดีครับ